ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนชอบดวง ใครชอบดูดวงมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ราหูย้ายครั้งใหญ่ในรอบหนึ่งปีครึ่ง จะเกิดอะไรขึ้นกับทั้ง สิบสอง ราศี ดวงของชาวราศีสิงห์จะมีคนมา support ไปดูกันค่ะว่า อาจารย์ไว้จะทำนายดวงของชาวราศีสิงห์เอาไว้อย่างไรกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงของชาวราศีสิงห์ในช่วงราหูย้าย ห้า พฤษภาคมนี้ ชาวราศีสิงห์จะมีคนมา support ในช่วงที่ผ่านมา คนเกิดราศีสิงห์ที่มีคู่ มีเกณฑ์เลิกรา มีปัญหา มีเรื่องให้ไม่เข้าใจกัน หลังจากนี้จะเริ่มดีขึ้น จะมีคนดีๆเข้ามาอุปถัมภ์ มีโอกาสได้เจอกับกัลยาณมิตรใหม่ๆ ทั้งมิตรแท้และมิตรที่ต้องระวัง จะได้เจอผู้ที่มีบารมี เข้ามา support ซึ่งผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนที่มีแต่ให้ หรือผู้ชายคนนี้จะเป็นคนที่มีแต่ให้ จะรวยกว่าเดิม มี connection ใหม่กับเศรษฐีระดับประเทศ คนโสดมีดวงได้เจอเจ้าสัว ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอกหรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาดมักจะปรับปรุง ฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายมืดหรือฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจจะแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน อยู่กับบุญกับกรรมของแต่ละคน สุดท้ายนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ